ถ้ารถคันหนึ่งเนี่ยที่ลืมต่อภาษีเกิน สาม ปี จะเสียเงินค่าปรับรวมทั้งค่าที่ขาดภาษีทั้งหมดกี่บาท เดี๋ยวไปดูกันครับ รถเพื่อนผมเองอะใครจะเชื่อ <laughs> ทำงานไม่ลืมหูลืมตา สามสี่ ปีขาดต่อภาษีครับ ที่คลิปเนี้ย P'อ้นเนี่ยรถบ้านโลมาน้อยทำขึ้นมาเนี่ยนะครับ คือจะบอกอย่างนี้ครับ คนเรามันลืมอะไรมันลืมได้เนาะแต่ว่าเป็นห่วงลูกค้าครับ อย่าลืมเกิน สาม ปีเนาะโอเค มาดูกัน อย่างมาเชิญครับ เชิญครับ มาส้มมา อย่างรถคันนี้ รถเพื่อนพี่เนี่ยนะแต่ขออนุญาตปิดสงวนชื่อเขานะครับ เดี๋ยวเขาเขินครับ คืออย่างนี้ เวลาจะไปจดทะเบียนใหม่เนี่ย คือรถที่มันขาดเกิน สาม ปีอะครับ ก็คือต้องจดทะเบียนใหม่ แต่ก็ต้องพูดง่ายๆครับ ก็ต้องเสียค่าปรับไอไอไอที่เคย ที่เคยแบบว่าไม่ได้จ่ายมา โอเคป่ะ ฉะนั้นมาดูนี่เขียนให้เข้าใจง่ายๆ มา สิ่งที่ลูกค้าจะต้องเสียนะครับ สิ่งที่พวกเราเนี่ยต้องเสียเนี่ย อ่ะ ตัวอย่างมา ส้มถ่ายนี่เลย อ่ะ ค่าภาษี เห็นไหมอ่ะ ตัวอย่างอย่างเงี้ย สองพันเก้าสิบสี่ บาท แต่พอขึ้นปีที่เจ็ดมันจะลดลงอ่ะเนอะรถเก๋ง อ่ะ ไม่เป็นไร คำนวณง่ายๆ สองพันเก้าสิบสี่ บาท กี่ปี คูณปีไป ต่อมา ค่าปรับ ค่าปรับกี่เดือน ว่ากันไปเดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่าจดทะเบียนใหม่ จดทะเบียนใหม่นะครับ ก็คือแล้วก็ภาษีปีปัจจุบันนะ เดี๋ยวคันเนี้ย มาส้ม เดี๋ยวคันเนี้ย เดี๋ยวพอทำ เดี๋ยวพอดำเนินการเสร็จ แล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าลูกค้าเนี่ยที่ลืมหลายๆปีเนี่ยที่ต้องมาจดทะเบียนใหม่เนี่ยจะเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดกี่บาทนะจ๊ะ และรถต้องไปตรวจสภาพด้วยนะ ที่พูดเพราะเป็นห่วงกลัวลูกค้าบางคนลืม คือเดี๋ยวนี้ดูข่าวหลายๆคนนะครับ คือโอเคละด้วยเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ คือทำงานหนัก หนักจนลืม อย่างเพื่อนพี่คันเนี้ย เนี่ย เนี่ย คันเนี้ย พี่ยังคุยกับเพื่อนพี่เลยว่า เฮ้ย แล้วใน สามสี่ ปีที่ ที่มึงไม่ได้ต่อภาษีอะ ตำรวจหรืออะไรที่เขาตั้งด่าน เขา เขาไม่จับมึงเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ฟิล์มมันคงมืดอะ เขาคงไม่ได้มองอะนะ อันนี้พี่คิดอย่างนี้แล้วกันนะครับ เจ๋งมากเลย เยี่ยมนะครับ เป็นห่วงครับ แล้วเดี๋ยวทำคลิปเสร็จ เดี๋ยวมาดูค่าใช้จ่ายกันครับ